เฮ้ยเต้ย มึงเชื่อวะว่ามึงต้องได้จงลี่
เชื่อดิว่ากูเชื่อในพลังของคุณปู่
กล่าวที่คำนวณมาแล้วนะ แล้วใครทักเฟซกูนี่
ใช่ ก็ ครั้งที่แล้วอ่ะเราสุ่มไป20โลในช่วงกิจกรรมที่แล้วอ่ะ
เออ
คือตอนเนี้ยก็น่าจะ20โลใช่ปะถ้าจะไม่ผิด
อ่ะ อ่ะ อ่ะมึงเปิดประวัติเลยเดี๋ยวกูนับให้
20หรือ30วะ <laughs> เราเคยคุยกันอยู่
เนี่ยมึงตีไปนับไปหก หกแล้วมึงหกแล้วมึงสังเกตตัวตรงกลางเอาไปคูณ อ่ะ ลองเลื่อนที่อันไหนที่มึงได้สีทองอันล่าสุดอ่ะอันนี้ใช่ไหมยูล่า
นี่นี่นี่ ใช่ใช่
ก็6คูณ3 6 3เท่าไหร่
30
เฮ้ย
<laughs>
18สิ
อ้าวเหรอ
18แล้วก็นับอีกก็อีกสามอีกสามอีกสามเลยอีกสามก็เท่าไหร่18 19 20 21แล้ว มีเท่าไหร่อ่ะออกอันนี้
มา
20ก็กูก็ให้เปอร์เซ็นต์เป็นประมาณแค่10%ในโอกาสให้ได้5ดาวมึง แต่เนี้ย มึงมีอีก57 57ก็ ถ้าเปิดไปอีกก็เท่าไหร่ รวมแล้ว
เอา70เอาไปเป๊ะเลยเหรอ
เออ70 78มั้ง
อ่า
ไอ้เหี้ย กูตกเลขคือเลขแป๊บ อ่ะเท่าไหร่นะ21ใช่ไหม
ใช่
21บวกอีกเท่าไหร่57 57ถ้าสุ่มไปก็เนี่ย 78
อ๋อก็เจ็ด เออ78
ถ้า78ก็ มึงก็กูก็ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ60 70ที่กูบอกไปกูให้เป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ40 45%ที่มึงจะได้จงลี่แต่ถ้าเกิดมึงเปิดอีก2ขึ้น80ปั๊บ
อ๋อ
โอกาสมันก็เกินครึ่งละ60%
อ่า
จะหาต่อไหม2 เม็ด
เอาวันนี้นี่แหละ
เอานี่ใช่ไหม
เดี๋ยวใช่ถ้าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว มาเก็บใหม่ได้แป๊บเดียวเอง
เอาอันนี้เลยนะ
เอาเลยนะตลอดที่สะสมมาประมาณ2-3 เดือนปะเกือบถึงปะ2
มึง
เดือน
มึงเชื่
เรารู้ตัวตั้งแต่2 เดือนแล้ว
อกูเพื่อนมึงเชื่อกู มึงเชื่อ
เชื่อได้1 โลก็ฮิ10 โลเลยมา
มึงจะกดหนึ่งก็ได้แล้วแต่มึงไป
<laughs> ไป
ปังสีฟ้าออกเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ10 โลทุกทีสีม่วง
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ
กูลืมไป แม่พอดีกูศรัทธาใน1 เม็ดไปหน่อยเอ้ยไวโด
อ๋อแต่ทันหนึ่งเม็ดเฮ้ยจริงๆเฮ้ยเอาไปแลกเพิ่มได้อีก3 เม็ดนะ2 เม็ดนะ
เออว่ะมึงแลกเพิ่มอีกเอ้ยแลกเพิ่มอีก2
ถ้าเอาเนี่ยไปแลก เฮ้ยน่าจะพออยู่
เม็ด ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ เด้ยพอ
2 เม็ดพอดีเลย
<chuckles>
อ่ะคราวนี้มึงก็ 60% แล้วที่มึงจะออก
มา ที่เหลือเรามาดูกันว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่านะ
เออไป
ไป
ปัง
โอ้โห ม่วงกลาม
โอ้ย ภาพกระตุก
เฮ้ย
ไล Discord มันกระตุกมากเลย
เฮ้ยทำไม ไม่จุกได้ไงอัดไปด้วย stream ไปด้วย <chuckles>
อ่ะไปต่อ
เออต้องไม่หลุดดิ
เฮ้อหลุด <laughs> สีม่วงอีกแล้ว
เอ้ยโอ้ โอ้ย
ไปโดมตลอดเลยวะ
<chuckles> เดี๋ยวทำไมกูว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะ
อ่ะไปอีก
ไป
29
เฮ้ย
ฮึบ
อา
สีม่วงต่อ <laughs> ยังคว้าน้ำเหลวอยู่
โอ้โห
อ่ะไปต่ออีก
เฮ้ยขาดอันเดียวอะเอาให้มันครบ20เลย
เอาให้ครบ
เออ
เอาละอันนั้นน่ะแรกข้างหน้านั่นน่ะ
อะเอา
แรกข้างหน้าน่ะเม็ดหนึ่ง ถ้าใครทักเฟซกูอีกนี่
เจ้าเชื่อใน20โลบอ
เฮ้ย20เหรอ
เอ้ยไม่ใช่โลเหลือ20เมตรเนี่ย
มันก็ 60% แล้วอะ ที่ปู่มึงจะมาหามึงอะ
ไม่กูกลัวหลุดเลนหลุดเลนถ้าหลุดเลนแล้วกูหมดหนทางแล้ว
<laughs> เจ้าเชื่อในอาจารย์บูมคนนี้ว่าเจ้าจะได้ปู่แน่นอน
อาจารย์บูมกดชี้ให้ข้าด้วยกดเลยนะ
เอาเลย
ไป
ไม่พักเกลือ
เออ
ไอ้โอ้ยลางๆกูด้วยว่าสีทองออก
โอ้ยยังไม่ออกอีกเหรอ
<laughs> ไปด้วยแก
เฮ้ยจะมาทุก
อ่ะ
ครั้งไม่ได้นะ
10 เมตรสุดท้าย ว่าเนี้ย โลที่80แล้ว
ได้
ได้แน่นอน
ได้ ได้
ไป ได้ไหม ทองออก
โอ้โห
<laughs> ค่อยๆกดไม่ต้องกดข้ามค่อยๆกด
กูไม่กล้ากด อ้า
มึงเชื่อกูมึงต้องได้มึงเชื่อกู มึงเชื่อกู
อ้า
เชื่อในอาจารย์
โอ้โห
โอ้โห มึงเชื่อกูมึงต้องได้มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงต้องได้มึงเชื่อกู เชื่อในอาจารย์
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวได้คู่
โอ้ยคู่ก็เหี้ย
ได้ป่าวะ
ไม่ได้แล้ว
<laughs> หลุดเลย
โอ้โหหลุดจริงด้วย
ไม่ได้หลุดเลยดิมึงได้ตัวใหม่
โอ้โห
โอเคกูได้คลิปลงละ
โอ้โหคลิปเกลือชิบหาย
กูบอกแล้วมาดูเพื่อนเกลือ
โอ้ย โคตรเกลือ
เพชรเม็ดทั้งหมดที่เต้ยสะสมมา
ไม่
หายไปหมดเลย
ยังจะหลุดอีกอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ได้จีน
เออไปทำกับข้าอย่างนี้
อ่ะ อีกเม็ดหนึ่งสีทองออกกูฮาเลยนะ
ออกออกกัน
<laughs>
เริ่มต้นใหม่เลยไอ้เวรเลย
ได้ ได้ได้เกลือ
เจอกูแน่กูไม่ยอมแพ้ อะไรคนอะไรมันจะหลุดเหลวสองครั้งวะ ดูไปเก็บใหม่แป๊บ